เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ผมขอต่อจากเรื่องความชั่วของอบายมุขโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการพนัน ต่อจากเมื่อวานอีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องมาขยายความ เมื่อวานผมนำเรียนไปแล้วว่าการพนันนะเป็นความชั่วร้ายอย่างยิ่ง เป็นอบายมุข อบายมุขตามหลักของพุทธศาสนาคือหนทางแห่งความเสื่อม ไม่มีเสมอตัว ไม่มีดีขึ้น เลวลงอย่างเดียว อบายมุขใหญ่ๆ มี 6 ประการด้วยกัน ถ้าลองทบทวนพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยชาชินต่อความชั่วร้ายของอบายมุข6ทั้งสิ้น และส่วนใหญ่เลยก็ไม่ทราบว่าเป็นความชั่วร้าย อันนี้เป็นสิ่งที่มีปัญหาใหญ่ที่สุด ผู้คนที่ไม่รู้ว่ามันหลงอยู่ในวังวนแห่งความเลวทรามต่ำช้า เมื่อไม่รู้ตัวก็ไม่มีวันที่จะหาทางแหวกออกมาได้เลย เรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิที่มีอันตรายอย่างยิ่ง อบายมุข6นั้นประกอบด้วย 1. การเสพสุรายาเสพติด 2. การดูการเล่น 3. การเที่ยวกลางคืน 4. การเล่นการพนัน 5. การคบคนชั่วเป็นมิตร และ 6 ก็คือความเกียจคร้าน ผู้คนที่มีปัญหาตักตกอยู่ในวังวนแห่งความยากจนจำนวนมาก เป็นเพราะสาเหตุมาจากอบายมุข6ทั้งสิ้นครับ ผมก็สัมผัสเฉพาะกับเด็กที่เรียนในมหาวิทยาลัย ผมเปรียบเทียบกันแล้วก็อนาจใจ ระหว่างเด็กไทยกับเด็กจีน เด็กจีนที่มาเรียนเมืองไทยเนี่ยขยันครับในสายตาของผม พวกที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอก เพราะเขาต้องจบให้เร็วที่สุด เขามีค่าใช้จ่ายสูงในการเดินทางออกไปนอกประเทศ ดังนั้นเขาจึงต้องรีบเร่งโดยเฉพาะการเขียนวิทยานิพนธ์ระดับเด็กปริญญาโท แล้วก็ดุษฎีนิพนธ์ระดับเด็กปริญญาเอก เด็กปริญญาโทนำ paper มาปรึกษาบ่ายวันนี้ ให้คำแนะนำไป วันรุ่งขึ้นเขาเอางานที่เขาค้นคว้าเพิ่มเติมมาหาอีก แล้วก็บอกว่าเขาค้นคว้าแล้ว พบอย่างนี้อย่างนี้ ขอคำแนะนำที่จะดำเนินการต่อไปอย่างไร เขามีตัวตั้งมีข้อเสนอมา ไม่เหมือนกับเด็กไทย เด็กไทยเนี่ยตั้งแต่เข้าปีหนึ่งเรียนปริญญาโท บอกให้มันทำ ทุกวิชาให้ไปสู่เนื้อหาที่จะทำวิทยานิพนธ์เลยนะ ไม่ต้องรอว่าต้องลงทะเบียนทำ thesis แล้วถึงจะเริ่มทำไม่ต้อง เพราะว่าจะได้ให้มันเสร็จได้เร็วๆ แล้วก็เนื้อหาก็มีความละเอียด ไม่ทำ พอถึงเวลาเรียนระเบียบวิธีการวิจัย ก็ให้ทำ proposal มาแล้วก็บอกไว้ว่า proposal เนี้ยเอาเป็นตัวจริงเลยนะนั้น ทบทวนให้ดี และจะได้ไม่ต้องมาทำหลายครั้ง ขณะนี้กำลังเรียนมี coursework ต้องมามหาวิทยาลัย ก็มีโอกาสพบอาจารย์ที่ปรึกษา มีโอกาสพบอาจารย์ท่านอื่นๆ ทำให้สามารถปรับแต่ง proposal ได้ อย่างง่ายดายสะดวก ไม่ใช่รอว่าหมด coursework ไปแล้ว และจะเขียนที่บ้านเขียนที่ทำงาน ไม่มีทางหรอกที่เองจะทำได้เสร็จ ก็เตือนไว้ตั้งแต่วันแรกที่มันเข้า ท่านทราบไหมครับ ไม่เชื่อ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหลายคนเลยครับ หมดเวลาทำไม่ทัน เพราะมันทอดทิ้งไปเป็นปีๆ นี่นะครับความเกียจคร้าน นั่นก็คือหนึ่งในอบายมุข6ประการที่ผมกล่าวแล้วใช่ไหมครับ และการหลงอยู่ในวังวนของการพนันซึ่งไอ้คนชั่วช้า พยายามจะส่งเสริมเพื่อทำลายล้างประเทศชาติของเราจนถึงราก เมื่อวานผมบอกแล้วว่าเด็กอายุ 14-15 ก็เริ่มเล่นการพนันแล้ว เดี๋ยวนี้ถ้าท่านใช้ Facebook ท่านเปิดดูอาจจะดูหนังใน Facebook ก็จะเห็นโฆษณาการพนันออนไลน์เนี่ยขึ้นมามากมายเลยโดยเฉพาะยิ่งหนังที่มันสนุกสนุกที่เป็นหนังที่กำลังโด่งดังมีชื่อเสียงผู้คนนิยมดูเนี่ยที่ถ่ายทอดใน Facebook มันจะมีไอ้การพนันพวกนี้มาเป็นสปอนเซอร์ ไอ้อย่างเราเนี่ยอย่างมากก็ข้ามไป แต่เด็กเนี่ยมันไม่รู้เรื่องครับ และหลายคนก็อยากทดลอง ตัวเลขที่นำมาให้ท่านดูเมื่อวานนี้ก็ทราบดีแล้วว่าการหลงอยู่ในวังวนของการพนันนั้น ประการแรกที่มีจำนวนมากเลย ก็คืออยากได้เงิน อยากทดลอง ทุกอย่างมันเป็นไปตามหลักวิชาการที่ทำการศึกษามาโดยตลอด แต่ทำไมไอ้พวกชั่วพยายามส่งเสริมโดยที่ไม่แลสิ่งเหล่านี้ เพราะมันต้องการทำลาย รากเหง้าของชาติของเราให้ฉิบหายวายป่วง จนไม่มีวันฟื้นขึ้นมาอีกได้เลย นี่คือความพยายามของมัน มันจึงส่งเสริมให้ผู้คนนั้นน่ะ เปิดรับความชั่วร้ายเหล่านี้เข้ามาในครอบครัวของเขา ถ้าไม่เรียกว่าบัดซบแล้วจะใช้คำศัพท์ว่าอะไรครับ ส่วนไอ้คนที่ริเริ่มขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่า ไม่มีความผิดอะไร ความผิดหมายถึงว่าวิบากชั่วที่มันจะต้องได้รับ ผมขอเรียนอย่างนี้ครับ หลายคนคิดว่าการถือศีลต่ำสุดก็ศีลห้าของชาวพุทธนั้นเป็นการทำบุญไม่ใช่ครับ ศีล มาจากคำแปลว่าปกติ มนุษย์ปกติทำอย่างนี้ ไม่ได้ได้บุญ ถ้าหากเราเขียนเป็นกราฟบุญคือบวก บาปคือลบ ผู้ที่ปฏิบัติศีลนั้นน่ะ ครบถ้วนรักษาศีลเคร่งครัดนั้นน่ะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคือศูนย์เป็นคนปกติ แต่ การที่เราเคร่งครัดในการปฏิบัติ ละเว้นการปฏิบัติตามหลักศีลห้า นั่นเป็นการสร้างเกราะป้องกันไม่ให้ความชั่วก็คือกิเลสทั้งหลายเนี่ยทะลวงเข้ามาเพื่อให้เรากระทำบาป เห็นไหมครับ ผู้ที่มั่นคงในศีลเนี่ยถือว่ามีกำแพงที่มั่นคงแข็งแกร่ง ป้องกันความชั่วได้ แต่ ก็เรียกว่าลักษณะการตั้งรับเท่านั้น ถ้าต้องการบุญกุศลเป็นกุศลจิตนั้น เรียกว่าการรบเชิงรุกเนี่ย จะต้องใช้วิธีการรักษา กรรมบท 10 กรรมบท 10 นี่แหละครับ จะชี้ให้เราไปทางบนทางล่างหรือทางดีทางชั่วได้ ผมเคยพูดเรื่อง สำนวนไทย 4 คนหาม 3 คนแห่ 1 คนนั่งแคร่ 2 คนพาไป ผมขออนุญาตนำมาขยายความอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ชมคลิปชุดนั้น หลักการเนี่ยสำคัญที่สุดเลยสำหรับชาวพุทธ ถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราจะมีหลักในการที่ปฏิบัติตัว ละเว้นการทำความชั่วได้ 4 คนหามก็คือ มหาภูตรูปทั้ง 4 ดินน้ำลมไฟ ปฐวี อาโป เตโช วาโย ดินน้ำลมไฟ คือ สิ่งที่รวมกันเป็นรูปของเราอย่างนี้ เป็นรูปของท่านอย่างนั้น เขาจึงกำหนดว่าเป็น4คนหาม เพราะว่าถ้าหากไม่มีดินน้ำลมไฟ เราก็ไม่มีรูปแบบในปัจจุบันนี้ ดังนั้นมันจึงเป็นฐานที่สำคัญ ส่วน3คนแห่ ก็คือกรรมบท3 กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม 1คนนั่งแคร่คือจิตของเราจะไปดีไปชั่วก็มี2คนพาไป คนหนึ่งก็เป็น บุญก็คือกุศลจิต อีกคนหนึ่งคือเป็นบาปอกุศลจิต มันจะดึงเราไปทางไหน บนฐานที่มั่น อยู่บนมหาภูตรูปสีนี้ ก็อยู่ที่จิตเราจะบงการไป อันนั้น กรรมบท3ซึ่งแตกออกมาเป็นกรรมบท10ละเอียดขึ้น กรรมบท3เนี่ยประกอบด้วย มโน วจี และกายะ มโนก็แบ่งเป็นสองสาย ถ้าสาย เป็นสัมมาทิฏฐิก็คือมโนสุจริต วจีสุจริต และกายสุจริต แต่ถ้าเป็นสายมิจฉาทิฏฐิก็คือมโนทุจริต วจีทุจริต กายทุจริต ที่มาดูไอ้กลุ่มคนชั่วที่มีอำนาจในบ้านเมืองในขณะนี้เพราะคนโง่ๆไปเลือกมันมาเนี่ย มันมีความคิดชั่วใช่ไหมครับนั่นคือมโนทุจริต มโนทุจริตประกอบด้วยองค์ประกอบ3ประการด้วยกัน 1. ความอาฆาตพยาบาท 2. ความคิดโลภอยากได้ของคนอื่นเขา และ 3. การมีความเห็นผิด การที่จะหลอกลวงผู้คนให้ยอมรับไอ้บ่อนคาสิโนบ่อนการพนันคือความเห็นผิดด้วยเจตนา ทุจริต ต้องการทำลายชาติบ้านเมืองทำลายครอบครัวของเขาทำลายผู้คนที่เข้ามาในบ่อนการพนันนี่คือ ความชั่วของไอ้คณะรัฐบาลทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะไอ้คนที่ดำริขึ้นมาเพราะมันอยู่ร่วมกันมันเป็นปลาข้องเดียวกันไม่มีหรอกครับที่จะแยกออกมาว่าเอ้ยฉันไม่เกี่ยวนะก็มึงไปสุมหัวกับไอ้คนชั่วมึงก็ชั่วด้วยนี่คือมโนทุจริต แล้วเมื่อคิดชั่วแล้วก็ก่อให้เกิดวจีทุจริตคือพยายามมาโกหกตอแหลโอ้ไม่มีอะไรหรอก Entertainment Complex ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการละเล่นของสนุกสนานมีคาสิโนแค่ 10% เพื่อตอแหลหลอกล่อผู้คนให้ยอมรับสิ่งชั่วร้ายสารเลวอย่างนี้นั่นคือวจีทุจริตที่มันพูดออกมาครับ วจีทุจริตเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่4ด้านด้วยกัน 1. การกล่าวคำเท็จเห็นไหมที่บอกว่าไม่จริงหรอกไม่เป็นไรหรอกส่วนใหญ่พ่อแม่ครอบครัวก็ไปเที่ยว Entertainment Complex มีคาสิโนแค่ 10% นี่คือการหลอกล่อให้เขาเข้าไปในหุบเหวลึกที่มันวางกับดักไว้ กล่าวคำเท็จ เห็นไหมชัดเจน 2. การพูดส่อเสียดไอ้คนที่ขัดขวางไอ้บ่อนสารเลวนี่เป็นคนที่ไม่ต้องการให้มีเงินมีทองไหลเข้าชาติบ้านเมืองนักท่องเที่ยวจะไหลมาเทมารัฐท่องเที่ยวสารเลวสิครับที่เข้ามาเที่ยวบ่อนการพนันเห็นไหมครับ 1. กล่าวคำเท็จ 2. ทำการชักจูงไปในทางที่ผิดเรียกว่า เป็นการ พูด ประชดประชัน ส่อเสียด 3. การพูดคำหยาบ และ 4. การพูดเพ้อเจ้อ การหลอกลวงผู้คนให้ยอมรับบ่อนคาสิโนนั้นเป็นการพูดเพ้อเจ้อเป็นการเอายาพิษไปให้ประชาชนเพื่อทำลายประเทศชาติ ดังนั้น วจีทุจริต4ประการ ไอ้คนชั่วที่ดำริโครงการนี้มารับไปหมดเลย แล้วมันก็ส่งผลให้เกิด กายทุจริต กายทุจริต ก็คือการทำร้ายผู้อื่นเขา โดยการใช้เครื่องมือพวกนี้ มอมเมาเขา แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยตกอยู่ในห้วงเหวแห่งความชั่ว ดังนั้นไม่ใช่เฉพาะแต่คนบ้าการพนันเท่านั้นล่ะที่จะต้องรับวิบากชั่วไปจากการเข้าไปเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนัน ไอ้คนดำริริเริ่มพวกนี้แหละครับ สารเลวกว่าคนเล่นการพนันอีกเพราะมันก็เหมือนกับผู้ร้ายที่วางแผนเชือด วางแผนเข่นฆ่าคนไทย นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดพวกเราเนี่ยถ้าเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติต้องขัดขวางคน กังฉินเหล่านี้ ในทุกวิถีทางที่เราสามารถจะกระทำได้ วันนี้ก็มาถึงเรื่องเจตนาที่จะมาเล่าให้ท่านได้ลองพิจารณาดู หลายคนเข้าใจความหมายผิดผมเชื่อว่าท่านที่ชมช่องนี้อยู่ส่วนใหญ่ก็เคยไปงานศพทั้งนั้น ก็คงเคยเห็นตาลปัตรพระที่มาสวดอภิธรรมในพิธีศพนั้น ก็เขียนไว้ว่าหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นเริ่มต้นก็คือไปไม่กลับ อย่างน้อยตาลปัตร สี่บาน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น หลายคนคิดผิดๆเพราะไม่เข้าใจหลักพุทธศาสนาคิดดูว่าไปไม่กลับก็หมายถึงผู้คนที่ เปลี่ยนภพไปแล้วนั่นน่ะหมดอายุขัยแล้วก็จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วคงไม่มาไม่มีโอกาสเจอแล้ว นั่นเป็นความหมายที่ท่านคิดเอาเองใช่ไหมครับ ผมขอชี้แจงความหมายที่แท้จริงให้ได้ทราบ คำว่าไปไม่กลับหมายถึงเวลา เราปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไปทุกวินาทีทุกวินาที ท่านทราบเหรอว่าพรุ่งนี้เช้าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือว่าอีก3นาทีต่อจากนี้ท่านจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ท่านไม่มีวันทราบเลยท่านมีชีวิตอยู่เฉพาะขณะนี้เท่านั้น และชีวิตของท่านจะหมดไปเมื่อใดก็ได้ อันนั้นมาทิ้งเวลาไปโดยที่ไม่กระทำการสิ่งใดให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อครอบครัวต่อสังคมต่อประเทศชาติต่อโลก และต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนั้น เท่ากับว่าเราโยนโอกาสทิ้งไป ผมขอเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีโชควาสนามากที่ได้มาปฏิสนธิในแผ่นดินทองที่เรียกว่าสุวรรณภูมิคือสยามประเทศนี้เพราะเหตุใดเพราะว่าที่นี่ยังมีคำสอนของพุทธศาสนาที่เป็นสัมมาทิฏฐิแท้จริงอยู่ แน่แหละครับไอ้พวกที่หลอกลวงผู้คน ไอ้ธรรมชโยบ้างไอ้ตื่นธรรมบ้างไอ้เด็กช่างเชื่อมบ้างมันก็มีเละเทะไปหมด แต่คนที่ไปพบไอ้คนพวกนั้นและเชื่อถือคนพวกนั้นมันไร้บุญวาสนายังมีส่วนน้อยอีกส่วนหนึ่งที่ได้เจอ ผู้ที่เป็นปูชนียบุคคล เป็นสัตบุรุษที่มีความรู้แท้จริง ท่านอาจารย์ประเสริฐ ท่านอาจารย์อานัทชัย ท่านพระมหาประยอม ท่านประยุทธ์โต หรืออีกอื่นอีกมากมายหลายท่าน แม้แต่ท่านอาจารย์สุจินต์บริหารมณเขต ถ้าหากมีโอกาสไปพบท่านเหล่านั้น ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านที่ได้มีโอกาสไปพบบุคคลเหล่านั้น คือผู้ที่มีบุญวาสนา ยังมีคำสอนเหล่านี้อยู่ในดินแดนนี้ แต่ ชาวไทยทั้งเกือบทั้งหมด ผมเชื่อว่า99%ด้วยซ้ำไป ไม่เคยสนใจเรื่องพุทธศาสนา และไม่นับถือด้วย โดยที่ไอ้พวกที่เป็นผู้มีอำนาจในบ้านเมืองขนาดนี้ เหตุผลก็ชัดเจนมาก ชาวพุทธจะไม่ส่งเสริมความชั่ว ทั้งเรื่องเหล้า ทั้งสุราเมรัย เรื่องบ่อนการพนัน พวกนี้ชาวพุทธจะห่างไกล ไม่มีวันคิดส่งเสริม ไอ้คนที่คิดส่งเสริมคือคนที่ไม่มีศาสนานั่นเอง นี่ก็คือไปไม่กลับ เราทิ้งเวลาไปเปล่าๆ โดยที่ เราไม่ใช้ประโยชน์เลย และเวลานั้นเมื่อผ่านแล้วมันก็ผ่านไป มันไม่กลับมาอีกแล้ว หลับไม่ตื่นก็คือการมีมิจฉาทิฏฐิ เมื่อวานผมนำเรียนแล้วว่ามิจฉาทิฏฐินั้นมันเป็น ตัวเหตุที่สร้างวิบากชั่วที่ร้ายแรงที่สุดมากกว่าอนันตริยกรรมที่อีก นั่นก็คือความโง่ ความคิดผิด คิดว่าตายแล้วสูญ คิดว่าไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว คิดว่า ทำอะไร ก็มันก็ไม่มีผลอะไร ไม่มีวิบากอะไร นี่ครับ หลับไม่ตื่น คนโง่ที่จะกลับมาเห็นความจริงเนี่ย ทั้งที่มีผู้คนพยายามจะชี้นำสิ่งที่ถูกมากมายเนี่ย แต่ก็ไม่ฟัง นี่คือความหมายของคำว่าหลับไม่ตื่น และเมื่อหลับไม่ตื่น ยังหลงอยู่ในวังวนของกิเลส ไม่รู้ว่า วัฏฏะสงสารนี้ มันเลวร้าย น่ากลัวเป็นที่ทุกข์ทรมานมากเพียงใด ก็มาสู่ข้อที่3คือฟื้นไม่มี ก็มันมีมิจฉาทิฏฐิอ่ะ มันจะกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิโดย อัตโนมัติไม่ได้ จะต้อง มีโอกาส ที่เรียกว่าปัญญาวุฒิธรรม4คนโง่คนชั่วกลับมาเป็นคนดีได้เนี่ย ไม่ใช่เป็นไปด้วยตนของมันเอง มันจะต้องมีองค์ประกอบที่เข้ามาประคับประคองพยุง ผมก็มองว่าปัญญาวุฒิธรรม4นี่แหละสำคัญครับ ต้องเจอคนดีซะก่อน หนึ่งสัปปุริสสังเสวะ เจอผู้ที่เป็นสัตบุรุษที่สามารถจะชักนำเรามาได้ เข้ามาสู่หนทางที่ถูกต้อง สอง สัทธรรมสวนะ คือได้มีโอกาสฟังธรรมจากท่านเหล่านั้น 3. โยนิโสมนสิการ เอาข้อมูลธรรมะที่ท่านสอนนั้นนะเอามาใคร่ครวญพิจารณาด้วยวิธีการอันแยบคาย และ 4. ธรรมานุธรรมปฏิปตินำไปปฏิบัติ นี่เรียกว่าปัญญาวุฒิธรรมสี่ถ้าไม่รู้จักเรื่องนี้ การที่จะเปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิไม่มีวันเกิดขึ้นได้เลย แล้วท่านคิดดูสิครับ ง่ายไหมล่ะครับ ท่านดูเอารอบตัว ท่านจะบอกไอ้เด็กสามกีบโง่ๆอย่างไอ้ก้อนไขมันตัวผู้ไอ้ก้อนไขมันตัวเมียหรือไอ้ปาวินหรือไอ้สมศักดิ์เจียมเป็นคนดี โดยอัตโนมัติได้ไหมไม่ได้ แล้วมีใครไปสั่งสอนมันไหมมันไม่ฟัง มันปิดหูปิดตา ปัญญาวิธรรมสีมันไม่ได้รับเลย แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสัมมาทิฏฐิได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ นี่คือคำว่าฟื้นไม่มี และสุดท้ายหนีไม่พ้นก็คือการวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ไม่มีวันสิ้นสุดตราบใดก็ตามที่ยังมีมิจฉาทิฏฐิไม่มีวันจะหลุดจากวัฏสงสารนี้ได้เลย นี่คือความหมายของคำว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ที่เป็นปรมัตถธรรม สามารถจะนำไปใคร่ครวญได้ และเป็นความจริงอย่างยั่งยืน มันไม่ใช่สมมุติสัจจะ มันเป็นปรมัตถสัจจะครับ ท่านลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ